กดแล้ว
ครับ นี่ก็ผมจะเล่นฟุตบอลนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ผมก็ใช้ น้ำมันสมุนไพรว่าน108นะครับ เขาคิชฌกูฏของหลวงพ่อเขียนนะครับ ก็ช่วยให้คลายกล้ามเนื้อนะครับ ออกก่อนและก็หลังนะครับ ดีมากเลยครับเพราะลองใช้ดูแล้วนะครับสรรพคุณสุดยอดนะครับสำหรับยาหม่อง นะครับ น้ำมันสมุนไพรว่าน108เขาคิชฌกูฏนะครับ ท่านนักกีฬานะครับ ท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับ ก็ลองใช้ได้นะครับ ตามเบอร์นะครับ ออก ข้างหน้านี้นะครับ ใช้ได้นะครับ สุดยอดครับ จริงไหม
จริงครับ สุดยอดเลยครับ ต้องยกสองมือครับ
ครับ สมุนไพรว่านเขาคิชฌกูฏนะครับ สูตรของหลวงพ่อเขียนนะครับ วัดกระทิงนะครับ จันทบุรีนะครับ
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับ เขาคิชฌกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อย ก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับ เจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับ ขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ